สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะฮะหล่อบางพูนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของรถบรรทุกหกล้อขนาดกลางนะครับเป็นชื่อรุ่นว่า เอฟ อาร์ อาร์ นะครับรุ่นนี้จะมีสองขนาดเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าและ เครื่องยนต์นะครับ สองร้อยสิบแรงม้านะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับมีความยาวของ การต่อตัวถังอยู่สามขนาดนะครับเป็นช่วงสั้นช่วงกลางช่วงยาวนะครับช่วงสั้นสุดของเรานะครับรุ่นนี้นะครับความยาวของตัวถังนะครับอยู่ที่ สี่จุดสอง เมตร นะครับ สี่จุดสอง เมตรนี่เหมาะสำหรับการต่อตัวถังประเภทไหนนะครับก็คือในเรื่องการต่อตัวถังเป็นแบบรถดัม นะครับดับดินหินทรายหรือใช้ในงานก่อสร้าง นะครับแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นขนาดกลาง ขนาดกลางนี่ ห้าจุดหก เมตรนะครับ ตัวถังที่เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับจะเป็นในส่วนของ รถดัมที่เป็นลักษณะของการ เรียกว่าดัมเกษตรก็คือเป็นรถดัมที่มีขนาดคอกสูงนะครับไว้สำหรับบรรทุกพืชไร่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับเป็นมันนะครับพวกนี้ไปถึงหน้างานก็จะเทในส่วนของสินค้าลงได้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของขนาด ห้าจุดหก เมตรนี่นะครับที่ลูกค้านิยมเอาไปต่อตัวถังอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของการต่อแบบตู้เย็น ตู้เย็นที่เป็นตู้ที่สำหรับรักษาอุณหภูมินะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ส่ง สินค้าประเภทอาหารแช่แข็ง นะครับขยับมาอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นสุดท้ายรุ่นนี้ยาวสุดนะครับความยาวของตัวถังอยู่ที่ หกจุดห้า เมตร นะครับ หกจุดห้า เมตรนี่สามารถต่อตัวถังนะครับได้หลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะบรรทุกแบบมีคอกนะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกระบะบรรทุก แบบเป็นเปิดสามด้านหรือไม่ก็จะเป็นแบบติดเครนก็มีการใช้งานเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตู้บรรทุก สำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็น บรรทุก ต้องการต้องการพื้นที่ในการบรรทุกนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้สินค้าตัวเองในในส่วนของการ โดนน้ำนะครับโดนฝนอะไรพวกนี้ก็จะใช้เป็นตู้บรรทุกไม่ว่าจะเป็น สองบานสิบบานหรือหกบาน นะครับพวกนี้มีหมดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมฝากในส่วนของแคมเปญ สำหรับรถบรรทุกขนาดกลางนะครับ เอฟ อาร์ อาร์ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าหรือสองร้อยสิบแรงม้านะครับสามารถนะครับดาวเริ่มต้นได้นะครับที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับครบ จบในงบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจะจากไปนะครับผมฝากนะครับเพจ Isuzu King Yon นะครับรถบรรทุก ชั้นดีต้อง Isuzu King Yon นะครับสำหรับวันนี้ผมหล่อบางพูนนะครับผมขอ ลาไปก่อนนะวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับก่อนไปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ